จักรโค้งออโต้นะกินนะแบบลูกจูกินะครับตัวนี้เป็นตัว M1 นะครับเป็น4เส้นตัวนี้กดส้นเท้ายกตีนผีนะครับกดส้นเท้ายกตีนผีนะครับป้อนชิ้นงานนะครับปุ๊บ เลยสั่งตัดได้เห็นไหมกดส้นเท้าสั่งตัดได้นะครับจบแล้วนะครับหนึ่งชิ้นงาน ง่ายไหมครับ กดส้นเท้าขึ้นนะครับ กับอีกโหมดหนึ่งที่ใช้งานกันเยอะๆก็คือโหมดที่เป็นโหมด semi auto นะครับ semi auto ก็คือ ป้อนชิ้นงานเข้าไปปุ๊บตีนผียกรอเลยเห็นไหม พอป้อนชิ้นงานปุ๊บตีนผียกรอเลยปุ๊บเราเหยียบเลยครับ เห็นไหมนะครับชุบ นะครับโดยที่ผมไม่ได้ไปสั่งตัดได้แต่อีกโหมดหนึ่งโหมด auto นะครับ โหมด auto ก็คือเขาจะโค้งแบบไม่ต้องใช้เท้าเหยียบนะครับนี่ผมไม่ใช้เท้าเหยียบแล้วนะครับวางปุ๊บไปเลย นะครับ นะจบเลยนะครับ หนึ่งชิ้นงานของเรา
Full Emmanuel. Enter.